เราล้วนมีสุขใจ สุขในความรักพระเจ้า พระพรของพระองค์ช่วยเราเข้าใจในพระวาจา ไปและเป็นพยาน กล้าหาญอุทิศชีวา ประกาศความรักพระบิดา ให้คนทั่วโลกาถวายพร
พี่น้องที่รัก พระเยซูคริสต์เจ้าทรงสถาปนาพระศาสนจักรคาทอลิกขึ้น มอบให้นักบุญเปโตรเป็นพระสันตะปาปาองค์แรก แล้วก็มีพระสันตะปาปาสืบต่อกันมา จนกระทั่งถึงพระสันตะปาปาฟรานซิส พระสันตะปาปาองค์ปัจจุบัน ระยะเวลานั้นตั้งแต่พระเยซูเจ้าสถาปนาพระศาสนจักร จนกระทั่งถึงพระสันตะปาปาองค์ปัจจุบันนั้น กินระยะเวลา 2,000 ปี รวมพระสันตะปาปา 266 องค์ พระสันตะปาปาในฐานะที่เป็นพระสังฆราชแห่งกรุงโรม แม้ว่าพระองค์จะเป็นหัวหน้าพระศาสนจักร มีอำนาจสูงสุด แต่ว่าเวลาที่พระองค์จะดำเนินการในเรื่องที่สำคัญสำคัญนั้น พระองค์จะไม่ใช้อำนาจของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว พระองค์จะทำงานเป็นทีม เป็นต้นในเรื่องที่สำคัญเช่น การที่จะตัดสินเรื่องของข้อความเชื่อ หลักศีลธรรม หรือการแสวงหาแนวทางในการพัฒนาพระศาสนจักรในแต่ละยุคแต่ละสมัย พระสันตะปาปาในฐานะที่เป็นพระสังฆราชแห่งกรุงโรม พระองค์จะเชิญพระสังฆราชท้องถิ่น ทั่วทุกประเทศในโลกให้ส่งตัวแทนไปร่วมประชุมกับพระองค์ ร่วมประชุมกับผู้เชี่ยวชาญ ร่วมประชุมกับผู้รู้ในเรื่องนั้นๆ และการร่วมประชุมกันแบบนี้เดิมเรียกว่าการจัดประชุมสังคายนาสากล ซึ่ง นับรวมแล้ว ทำมา 21 ครั้งแล้ว สังคายนาสากลครั้งแรกก็คือสังคายนาที่กรุงเยรูซาเล็ม ตอนนั้นนักบุญเปโตร นักบุญเปาโล นักบุญยากอบ และบรรดาอัครสาวก เข้าร่วมแล้วก็ ถกเถียง แล้วก็มีมติในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ครั้งนั้นเป็นครั้งแรก จัดสังคายนา สากลขึ้น ในปีค.ศ. 50 และจากนั้นก็จัดเรื่อยมาเรื่อยมา จนกระทั่งถึงสังคายนาสากลครั้งสุดท้าย ก็คือสังคายนาวาติกันที่สอง รวมแล้วตั้งแต่แรกจนกระทั่งถึงสังคายนาวาติกันที่สองเนี่ย เรียกว่าสังคายนาสากล 21 ครั้งแล้ว และการจัดสัมมนา แต่ละครั้งเวลาจัด ครั้งก่อนจบลง กว่าที่จะมีครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่จนกระทั่งถึงครั้งที่21เนี่ย มันก็ห่างกัน บางครั้งห่างกันเป็น10ปีบางครั้งห่างกันเป็น31ปี บางครั้งห่างกันถึง เกือบ400ปี สังคายนาวาติกันที่1จัดจบ ต่อมา อีกถึง399ปี จึงได้มีการจัดสังคายนาวาติกันที่สอง พี่น้องหลังจากที่จัดสังคายนาวาติกันที่สองจบแล้วเนี่ยนะ พระศาสนจักรซึ่งนำโดยพระสันตะปาปาตอนนั้นเป็นพระสันตะปาปาเปาโลที่6พระองค์เล็งเห็นอะไรครับ พระองค์เล็งเห็นว่า โลกของเราเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นพระศาสนจักร ก็จะต้องเป็นพระศาสนจักรที่ทันสมัย เพราะนั้นเวลาที่โลกเปลี่ยนพระศาสนจักรกว่าที่จะ มีการจัด ประชุม สัมมนาสังคายนาสากล แต่ละครั้งเนี่ยมันใช้เวลาและมันอุ้ยอ้าย ถ้ามันอุ้ยอ้ายแบบนี้ พระศาสนจักรของเราก็จะเป็นพระศาสนจักรที่ตกยุค เป็นพระศาสนจักรไดโนเสาร์เต่าล้านปี อย่ากระนั้นเลย พระสันตะปาปา นักบุญเปาโลที่6เนี่ย พระองค์ก็เลยคิดว่า ต่อไปนี้ นะ จะตั้ง สมัชชาพระสังฆราช หรือภาษาใหม่เขาเรียกว่าสมัชชาบรรดาบิชอป ขึ้น เพื่อที่จะให้มีการประชุม ทุก4ปี เห็นไหมครับทุก4ปี เพื่อที่จะให้พระศาสนจักรนั้น มีความทันสมัยแล้วก็เปลี่ยนแปลงปรับปรุงตนเองให้สอดคล้องกับการ เปลี่ยนแปลงของโลกซึ่งมันรวดเร็ว ที่สุด นะครับ ตั้งแต่ จบสังคายนาวาติกันที่2แล้ว ก็ มีสมัชชา บรรดาพระสังฆราชหรือบรรดาบิชอปนั้นมา15ครั้งแล้วตลอดระยะเวลา59ปี15ครั้งแล้ว นะ และที่สุดนั้นพระสันตะปาปาฟรานซิส พระองค์ก็รับเอา แนวความคิดนี้คือต้องทำให้พระศาสนจักรทันสมัย และพระสันตะปาปาฟรานซิสนี้ ยังบอกว่า เราอยู่ในยุคดิจิทัล เพราะฉะนั้น ดิจิทัล เทคโนโลยีเป็นของขวัญจากพระเจ้า เพราะนั้นพระศาสนจักรเองก็จะต้องปรับตัวให้เข้ากับ digital culture วัฒนธรรมของดิจิทัล เห็นไหมครับพระสันตะปาปาฟรานซิสองค์ปัจจุบันเนี่ยองค์ที่266นี่พระองค์ โอ้โหพระชนมายุเท่าไหร่80แล้วนะ แต่หัว ทันสมัยมาก ทำไมหัวของพระองค์จึงทันสมัย เราเชื่อว่าการตัดสินการดำเนินการการคิด ของผู้ใหญ่ ระดับประมุขสูงสุดของพระศาสนจักรเนี่ยนำโดยพระจิตเจ้า เพราะฉะนั้นนะครับหลังจากที่ ได้จัดครั้งที่15จบไปแล้ว พระสันตะปาปาฟรานซิสจึงมี ดำริ ที่จะจัดครั้งที่16ครั้งที่16นะ การจัดสัมมนา สมัชชา บรรดาพระสังฆราชครั้งที่16นี้ นะจะทำพิธีเปิดในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ เดือนตุลาคมค.ศ. 2021 ซึ่งพระสันตะปาปาฟรานซิส จะทำการเปิด อย่างไรก็ตาม หัวข้อ ที่สำคัญ อันนี้เป็นสิ่งที่ น่าสนใจอย่างมาก ที่พระสันตะปาปาโดยการนำของพระจิตเจ้าหัวข้อในการทำสมัชชาบรรดาพระสังฆราชครั้งที่16นี้ก็คือ พระศาสนจักรที่ก้าวเดินไปด้วยกัน เพื่อเป็นเอกภาพ การมีส่วนร่วม และการทำพันธกิจ ในการประกาศข่าวดี เห็นไหมครับ พระศาสนจักรที่ก้าวเดินไปด้วยกันใครก้าวเดินไปด้วยกัน ทุกคนในบทอ่านที่หนึ่งในวันนี้เราจะเห็นว่าบทอ่านจาก หนังสือโยชูวาเรียกประชาชน มาร่วมชุมนุมกัน และถามเขา จะเป็นหนึ่งเดียวกับ พระเทศเทียมหรือว่าจะเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าเที่ยงแท้ เห็นไหมความเป็นหนึ่งเดียว นะก็ต้องเริ่มต้นจากเราเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าด้วย และในบทอ่านที่สองนักบุญเปาโลถึงชาวเอเฟซัส พูดถึงความเป็นหนึ่งเดียวของสามีภรรยา ก็คือความเป็นหนึ่งเดียวในครอบครัว แล้วก็ ในพระวรสารในวันนี้พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์พูดถึงบทบาทของพระจิตเจ้า พูดว่ายังไงพระจิตเจ้าทรงเป็นผู้ประทานชีวิต ลำพังมนุษย์ทำอะไรไม่ได้ วาจาที่เรากล่าวแก่ท่านทั้งหลายนั้นให้ชีวิตเพราะว่ามาจากพระจิตเจ้า เพราะฉะนั้นการที่เราจะก้าวเดินไปด้วยกัน มันจะก้าวเดินไปด้วยกันก็ต้องมีเอกภาพก่อนเราจะต้องมีเอกภาพกับพระเจ้า เราจะต้องมีเอกภาพในครอบครัว และเราจะต้องมีเอกภาพในกลุ่มคริสตชน และเมื่อมีเอกภาพเสร็จแล้วทุกคนต้องทำหน้าที่ เมื่อทุกคนทำหน้าที่เราก็จะมีส่วนร่วม ถามว่าเราเป็นเอกภาพเรามีส่วนร่วม เราเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วเนี่ยเพื่ออะไร เพื่อประกาศพันธกิจ เรื่องของข่าวดี เพราะฉะนั้นมันจึงมีศัพท์อยู่ 4 คำ คำแรกก็คือ synodality ก็คือการก้าวเดินไปด้วยกัน คำที่สองก็คือ communion ก็คือความเป็นหนึ่งเดียวกัน คำที่สามก็คือ participation ก็คือการมีส่วนร่วม คำที่สี่ก็คือ mission ก็คือการทำพันธกิจเพื่อประกาศข่าวดี เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รัก ในการทำสมัชชา บรรดาบิชอปหรือบรรดาพระสังฆราชในครั้งที่ 16 นี้ ผู้ที่จะมีส่วนร่วม ไม่ใช่เฉพาะ บิชอปหรือพระสังฆราชเท่านั้น พระสันตะปาปาพระองค์เน้นว่าการทำสมัชชาครั้งที่16นี้จะต้องทำใน3ระดับ ก็คือ1ระดับสังฆมณฑล ระดับที่2ก็คือระดับทวีประดับที่3ก็คือระดับพระศาสนจักรสากล ระดับพระศาสนจักรสากลและระดับทวีปจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่ได้มีการทำ สมัชชาระดับสังฆมณฑล และระดับสังฆมณฑลจะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือ ร่วมแรงร่วมใจจากพี่น้องสัตบุรุษพระสงฆ์นักบวชทุกคน เพราะนั้นพี่น้องเห็นแล้วนะครับว่าพระสันตะปาปาฟรานซิส พระองค์ได้ปรับเปลี่ยนการบริหาร พระศาสนจักรจากที่ เป็นสามเหลี่ยมทรงสูงพระสันตะปาปาพระสังฆราชนักบวชชายหญิงอยู่นู่น อยู่ตรง ปลายสามเหลี่ยมด้านบนนู่นส่วนสัปบุรุษอยู่ด้านล่างเป็นฐาน แต่พระสันตะปาปาฟรานซิสพระองค์บริหารจัดการพระศาสนจักรให้ทันสมัยเน้นการมีส่วนร่วมโดยให้เป็น สามเหลี่ยมกลับหัว ให้สัปบุรุษอยู่สูงสุด ส่วนพระสันตะปาปาพระคาร์ดินัลพระสังฆราชพระสงฆ์นักบวชชายหญิงเป็นฐาน พระสงฆ์นักบวชอยู่หัวสัปบุรุษมานานแล้ว เอาแต่สั่ง ไม่เคยฟังสัปบุรุษเลย พระศาสนาจักรบางทีก็เข้ารกเข้าพงเพราะว่าบางทีพระสงฆ์เองก็สั่งผิดผิดถูกถูก บรรดาผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองบางทีก็คิดว่าตัวเองรู้ แต่ไม่รู้แต่กลับชี้นี่สิ ถ้าไม่รู้แล้วไม่ชี้เนี่ยมันจะดีกว่า เพราะนั้นพระสันตะปาปาจึงบอกว่าต่อแต่นี้ไป บทบาทของสัปบุรุษนั้นต้องเข้มข้น ต้องเข้มข้น เพราะนั้นพี่น้องที่รัก คุณพ่อจึงบอกกับพี่น้องก่อนมิสซาบอกว่า พี่น้องทุกคน นะที่มีลิสต์รายชื่อไม่ว่าจะเป็นสมาชิกสภาภิบาล นะครูคาทอลิกครูคำสอน หัวหน้าองค์กรคาทอลิก นะหัวหน้าเยาวชน หัวหน้าปนมาลีหัวหน้าครูซิโลหัวหน้าวินเซนเดอร์ปอน และกลุ่ม BEC แล้วก็บรรดาคริสตชนที่มาปฏิบัติศาสนกิจสม่ำเสมอ และบรรดาคริสตชนที่มีความเชื่อโดดเด่น จะ มีส่วนในการ จัด สมัชชา หรือที่เรียกว่าซีนอด นะซีนอดครั้งนี้ เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจ เป็นการนำของพระจิตเจ้า ที่ได้โปรดให้พระสันตะปาปาฟรานซิส พระองค์ได้คิดการบริหารจัดการ พระศาสนจักร แบบสามเหลี่ยมกลับหัว ให้สัปบุรุษนั้นสำคัญ เพราะว่า สมาชิกของพระศาสนจักรส่วนมาก99%เป็นฆราวาส เป็นสัปบุรุษ และทุกวันนี้สัปบุรุษก็มีความรู้มีความสามารถมีความคิดความอ่าน เก่งกว่าพระสงฆ์อีกเก่งกว่าพระสังฆราชอีก เราต้องฟังสัปบุรุษด้วย เพื่อขับเคลื่อนพระศาสนาจักรไปด้วยกัน ถามว่าในการจัดสมัชชานี้จัดเพื่ออะไรพี่น้อง นะ พระศาสนาจักรที่ก้าวเดิน ด้วยความเป็นหนึ่งเดียวกัน การมีส่วนร่วมเพื่อ ทำพันธกิจในการประกาศข่าวดี เพื่อทำพันธกิจในการประกาศข่าวดีอันนี้คือเป้าหมาย เราคริสตชนแต่ละคนสามารถประกาศข่าวดีได้อย่างไรพี่น้อง อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ คุณพ่อจะขอแบ่งปันอย่างนี้ หนึ่ง เรา จะเป็นผู้ที่ประกาศข่าวดีได้ ด้วยการดำเนินชีวิตที่ดีของเรา การดำเนินชีวิตที่ดีก็คือการเป็นประจักษ์พยาน แห่งข่าวดีด้วยชีวิตของเรา เราอย่าทำให้พฤติกรรมของเราเป็นที่สะดุดแก่คนอื่น ประการที่สองเราต้องย้ำเตือนให้สมาชิกในครอบครัวของเรา ให้ดำเนินชีวิตเป็นคริสตชนที่ดีด้วย อ้าวไม่ใช่ดีเฉพาะตัวเรา ถ้าในครอบครัวสามีภรรยาเป็นหนึ่งเดียวดีแล้วลูกก็ต้องดีด้วย พี่น้องก็ต้องดีด้วย เราต้องตักเตือนพี่น้องที่ดำเนินชีวิตขัดกับหลักคำสอนของ พระเยซูคริสต์เจ้าให้กลับใจใหม่ อันนี้เอาจริงๆนะพี่น้อง รู้ว่าใครกำลัง มีพฤติกรรมเบี่ยงเบนเราต้องเตือนเขาด้วยความรัก ประการต่อมาก็คือกล้าแบ่งปันกับพี่น้องต่างความเชื่อ ในเรื่อง องค์พระเยซูคริสต์เจ้า ในเรื่องคำสอนของพระองค์ เราซึ่งทำงานอยู่ในองค์กรเราอยู่ในท่ามกลางพี่น้อง ซึ่งมีความเชื่ออื่น เราต้องแบ่งปันคำสอนขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ประการต่อมาก็คือเราควรใช้สื่อสังคมโซเชียลมีเดียเช่น เพจ Facebook Line IG Clubhouse YouTube เพื่อที่จะเป็นเครื่องมือในการประกาศข่าวดี มีพระสังฆราชหลายองค์ใช้ พระสงฆ์หลายองค์ใช้ คุณพ่อก็ใช้ทุกอาทิตย์ เพราะนั้น เทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยเป็นของขวัญจากพระเจ้า พระเจ้าประทานให้กับเรา เราจะต้องใช้ของขวัญนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ให้เกิดประโยชน์สูงสุด บางทีเราชอบเล่นไลน์ แต่ถามว่าในการเล่นไลน์ของเราเนี่ยมีกี่ครั้งที่เราส่งพระวาจาของพระเป็นเจ้า ส่งข้อคิดดีๆ ส่งเรื่องหลักศีลธรรมดีๆให้แก่กันและกัน เราส่งอะไร ส่งสิ่งที่มีสาระหรือสิ่งที่ไร้สาระ อันนี้เราต้องคิดดีๆนะ คิดดีๆ พระพรของพระองค์อย่าใช้แบบไร้ความหมาย ต้องทำให้มีคุณค่า ประการต่อมาก็คือว่าเราต้องช่วยเหลือคนยากจน คนพิการ คนกำพร้า คนขาดที่พึ่ง ยิ่งตอนเนี้ย นะครับ เราเห็นโอ้โหนะ อยู่ในยุคข้าวยากหมากแพง อยู่ในยุคที่มีความยากลำบาก เพราะว่า เกิดภัยโควิด ของเราก็พยายามทำ เราก็ไปรับ อาหารจากท็อป แล้วก็นำไปแบ่งปัน เราก็ถือว่าเราเป็นสะพานบุญ ก็ขอให้ท็อปได้เจริญก้าวหน้า นะครับ เพราะว่าได้แบ่งอาหารให้ เพราะนั้นคนเขาจะรู้ว่าเราเป็นศิษย์ ของพระองค์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ถ้าเราได้แสดงความรักต่อบุคคลเหล่านี้ เราต้องต่อต้านสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำแท้งการทำลายชีวิตการคอร์รัปชัน การเอารัดเอาเปรียบ ความไม่ซื่อสัตย์ เราต้องเป็นมโนธรรม ให้กับสังคม ในบทอ่านที่หนึ่ง ประชากรอิสราเอล ในอดีตไปนับถือพระเทศเทียมไปนับถือเงินทอง เป็นพระเจ้า พระเจ้าเที่ยงแท้ไม่นับถือไปนับถือพระเทศเทียมเอาเงินมาเป็นสิ่งที่สำคัญขายศักดิ์ศรีของตัวเอง เห็นไหมเราต้องเป็นมโนธรรมให้กับสังคม และเป็นมโนธรรมให้กับตัวเองด้วยและสุดท้ายเราต้องต่อต้านทัดทานเรื่องของ การทำลายธรรมชาติ การตัดไม้ทำลายป่าการทิ้งขยะไม่เป็นที่การกินทิ้งกินขว้าง หลายคนนะครับที่สูบเอาทรัพยากรธรรมชาติไป เป็นประโยชน์สำหรับตัวเองเบียดเบียนทรัพยากรธรรมชาติ อย่างแสนสาหัสทำให้เกิดอะไรเกิดภัยพิบัติพายุน้ำท่วมภัยแล้งไฟป่า และอากาศเวลาหนาวก็หนาวเกินไปร้อนก็ร้อนเกินไป เพราะอะไรเพราะว่ามันสูญเสียความสมดุล เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้เราต้องต่อต้านเราต้องคอยเตือนกันและกัน หรือแม้แต่ชาวนาจะเผาฟางอย่างเงี้ยเราก็ต้องบอกเขา ชาวไร่จะเผาใบอ้อยอย่างเงี้ยเราก็ต้องบอกเขา เพราะว่าเผาพวกนี้ก็ทำให้อากาศร้อนทำให้เกิดฝุ่น PM 2.5 เกิดจากการทำลาย ธรรมชาติของมนุษย์ทั้งนั้นเลยและภัยเหล่านี้ก็กลับมาทำลายมนุษย์เอง เพราะนั้นพี่น้องที่รักเราต้องรักษา โลกธรรมชาติของเรา ซึ่งเป็นบ้านของส่วนรวม เราต้องเป็นมโนธรรมให้กับสังคม เพื่อว่าเราจะได้ ร่วมกันสร้างพระศาสนจักรที่จะก้าวเดินไปด้วยกัน ด้วยความเป็นหนึ่งเดียว ด้วยการมีส่วนร่วมเพื่อ ทำภารกิจในการประกาศข่าวดีของพระเป็นเจ้าให้มีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลอย่างแท้จริงขอพระเจ้าอำนวยพรเดชพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน
ตั้งใจ รักจริงทุกสิ่งไม่ละทิ้งแนวทางพระธรรม โปรดทรงเพิ่มพระคุณหนุนนำเพื่อทำตามน้ำพระทัย